สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนตั้งค่า เมื่อเครื่องมือเราหายนะครับผม บางคนอาจจะเครื่องมือหาย อาจจะไม่หายเยอะขนาดนี้ครับ แต่ผม จะบอกแบบ ง่ายๆ ภาษาไม่เป็นทางการเท่าไหร่นะครับ อยากให้คนเข้าใจง่ายๆ เครื่องมือหาย เราต้องทำยังไงดี บางคนหายอันสองอันครับ บางคนก็หายหมดครับ แต่ส่วนมากจะไม่หายหมดนะครับผม โอเคครับผม เริ่มกันเลย เข้าวิวครับผม เข้าวิวและ toolbar เราก็ติ๊กเลยครับ เราลองดูครับว่าเครื่องมืออันไหนเราใช้บ้าง อันแรกเลย ผมว่าผมจะใช้ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ Shadow นี่ครับ พวกเงา พวกแสงครับ คลิกไปเลยครับ ลองคลิกดูว่าอันไหนเราใช้บ้าง เราก็เปิดครับ เปิดเท่าที่จำเป็นครับ ก็เป็น น่าจะเป็น เวลาเราตัดเข้าไปดูภายในครับ ตัวนี้ section และแล้วแต่เราเลยนะครับผม ไม่ต้องตามผมก็ได้ ใครถนัดตัวไหนก็คลิกเข้าไปตัวนั้นเลยครับผม ติ๊กไว้ครับ คลิกเข้าตัวนั้นเลย Standard น่าจะใช้ครับ ใช้ โอเค นี้ สไตล์ เอาไว้ก็ดีครับผม โอเคครับ คลิกเท่าที่จำเป็นครับ ใช้ Layer โอ้ตัวนี้ Layer ครับ มากผมก็ใช้เท่านี้นะครับผม เป็นวิวกับลืมวิวไปครับ วิวนี่ก็สำคัญนะครับ เผื่อเราเพื่อที่เราจะได้ Export รูปทุกด้านแล้วก็คลิกนะครับ ด้านหน้า ซ้ายขวา หลังด้านหลัง Perspective นี่ top ครับ นี่ด้านบน อันนี้ก็เป็น perspective เอาไว้ด้านล่างดีกว่าครับ ง่ายดี จัดวางตามที่แบบเราถนัดเลยนะครับผม ไม่ต้องตามผมก็ได้ โอเคครับ น่าจะมีเท่านี้ครับที่ใช้กันบ่อยๆ อ๋อ แล้วก็อีกอันนึงครับผม ผมเคยทำคลิปที่ผ่านมาแล้วครับผม เรียกแบบวัสดุพวก พื้นผิว Material Component Style อันนี้ก็จำเป็นครับ คลิกที่ Windows ครับ Material ครับ ขึ้นมาแล้วครับ กระเบื้อง ก็จะมีกระเบื้อง มีหิน มี หญ้า มี น้ำ นะครับ ประมาณนี้ โอเค ปิดไว้ ต่อ มา Component ครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวก โมเดลครับ โมเดล สาม ดี โมเดล สาม ดี ถ้าใครแบบ ทำงานแบบต่อเน็ตไปด้วยครับ ก็จะดีครับ ก็จะได้หาง่าย หาพวกโมเดลง่ายๆ พิมพ์ไทยพิมพ์อังกฤษก็ได้ครับ แต่ภาษาอังกฤษจะมีเยอะกว่า โมเดลจะเยอะกว่าภาษาไทยมาก โอเคครับ ต่อไปอีกอันหนึ่งครับ สไตล์ครับ สไตล์ สไตล์ นี่ก็จำเป็นเหมือนกันครับผม เพื่อที่เราจะมาตั้งค่าครับ ตั้งค่าเส้นครับ เส้นหนา เส้นบาง ตัวอย่างผมลองพิมพ์ห้านะครับผม เส้นจะหนาครับ เวลา Export ออกมาจะไม่สวยครับ แต่ผมใช้หนึ่งครับ มาตรฐาน เพราะว่าผมจะใช้หนึ่ง ครับ บาง โอเคครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ที่ติดตามชม